สวัสดีค่ะวันนี้กับช่องฟ้าเองนะคะ
วันนี้เราจะมาแต่งแบบชายแฝดกับหญิงแฝดกันนะคะทุกคน
อันนี้คือแฝดของเรานะคะ
โอ้ยผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ อันนี้คือแฝดของผู้ชายไง
หน้าเหมือนกันไหม โฟสตา
หน้าไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็หมดแล้วไม่เหมือน
นี่ทำตรงนี้ลงมาข้างล่าง
ก็สตา
แล้วนี่ไง เห็นไหม
ฟานเมยา
อ่ะ อันนี้เรามีแฝดแล้วอ้าย เดินตามมาทำไมเนี่ย ก็แฝดแกดี ฉันไปหาแฝดฉัน อยู่ที่ห้องเรา อันนี้คือห้องหรือร้านประจำตัวของเรานะ
จะต้องเอาเขาไป
มาที่ แฝดเราแล้ว นี่แฝดเราเอง ไว้กดผิด ผู้หญิงกับผู้หญิงจูบกันได้นะ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเหลือแค่สีตาแล้วก็หน้า
ใช่หน้าไม่ต้องแต่สีตา เป็นสีฟ้า
ก็จะได้รู้ไงว่าคนนั้นชื่อว่าอะไร
ก็ตั้งชื่อว่าไอแล้วกัน
อันนี้ชื่อว่าด้าอันนี้ชื่อว่าไอ
ใช่ไอ
เธอก็ต้องเปลี่ยนทรงผมอันนี้อีกโอ้
สมมติเราพวกเราเป็นครูสองคนแต่รองเท้าไม่เหมือนกันเลย
ว่าแต่
สองคนนั้นรองเท้าส้นสูงของเราไม่เหมือน
นี่แกดูนี่
เอ้ยเหมือนละใช่ละ
ต่อไปต้องมาเปลี่ยน เธอรอตาเธออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันกระโดดก่อน ฉันไปกระโดดก่อนนะ
ให้แฟนทุกคนน่ะเลือกว่าเราเป็นใคร และคนนั้นเป็นแฝดกันหน้าเหมือนกันด้วยนะ
หน้าไม่เหมือนกัน
ไอด้า จะให้แฟนเขาเลือก
เขาจำได้
จะเป็นตา
เขาจำได้นี่หน้ามันไม่เหมือนกันเห็นไหมตาสีก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหม
ไหนมองไม่เห็นเลย สายตาเราสั้น ไหนมองหน้าเธอดิ
นี่หน้าฉันอันนี้หน้าเขา
อ๋อไม่เหมือนสีตา สีตา
สีตาก็ไม่เหมือนเนี่ยของฉันสีฟ้าของเขาสีดำ
เออจริง
จุดเริ่มต้นกระโดด <coughs> กระโดด กระโดด
ไอ้ด้าตอนนี้กี่นาทีละไม่ทราบบอกว่า15 นาที ให้ไปอาบน้ำ กี่นาทีละ แต่ผู้ชายหน้าเหมือนกันนะ
ผู้ชายหน้าไม่เหมือนกัน
แล้วทำไมก็เอาตัวเดียวกัน
เราอยากหยุดโหลด ซากุระตอนที่มันยัง2019อยู่อ่ะ
จริงเหรอ
พอมันโหลดแล้วอ่ะมันจะไม่มีทรงนี้นะ
ใช่แล้ว โหลดดูดิ2019ไอ้ได้จมูกเราแดงปะ
ไม่นะ
ไม่ใช่ไหม
สมมติได้เราจำแฟนผิดกันยักษ์ไม่ใช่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 กันนี้กันนี้ ไปไหนกันดี
ไอ้ได้ เราคนนี้
เข้าบ้านกัน ทำไมเข้าบ้านไปทำอะไร
เฮ้ยอย่าบอกนะ อ้าวทำไมผู้หญิงเป็นอย่างนั้นน่ะ
มาเปลี่ยนชุดก่อนเลย เสร็จแล้ว
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ What the fuck?
ชุบกันในห้องน้ำ
ทำไมเขาไม่รู้
เวนเกมแดงเลย
กอดกันโอเคกอดกัน
ไม่เอาดีกว่า
แบบน้ำเปลี่ยนชุดกันได้แล้ว ถ้าเราเปลี่ยนชุดผู้หญิงคนนี้ชุดมันจะไม่เป็นสีเดิมนะ ใช่ไหม
มันจะเป็นสีเดิม แล้วเดี๋ยวให้ดู
น่าจะใช่ ผู้สาเดจ้า เห็นไหมบอกแล้วไม่เป็นสีเดิม
มันคือสีเดิม
อ๋อเปลี่ยนชุดสีอะ กระโปรงสีนี่นะ
ไม่
ไม่ใช่ สีฟ้าสีฟ้า
เดี๋ยวไปกดอะไรเนี่ย
กระโปรงสีชมพูไปดู ตัวนี้ ไปดูเพื่อนรักเราดิ ไปเดินไปดูเพื่อนรักกัน
โอเค ดูแล้ว
เธอไปดูใกล้ๆเพื่อนเลย
เสร็จแล้วฉันเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะเลย
ถูกต้อง
แต่ผู้ชายไม่เหมือนเลย
ให้ผู้ชายไปอาบน้ำเถอะ
ไปเปลี่ยนชุดกัน
เดี๋ยวขอจูบผู้ชายอีกรอบได้ไหม ได้ไหม ได้ อุ้ย
จู่ๆกันในห้องเอ้ยไม่ได้ปิดหน้าต่างอีกก็ ลืมปิดหน้าต่าง
ไปจูบ นะ
เดี๋ยวค่อยจูเดี๋ยวค่อยจู
เกมสกูระเราสามา
ไปอาบน้ำเถอะ
รถจูกันได้
ไปอาบน้ำเถอะนะ ฉันไปรอหน้าบ้าน ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเร็วๆอาบน้ำช้าๆดีกว่าอุ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยผู้หญิงยังตามมาอีกเหรอ เอาผู้หญิงไปไหนอะ
เฮ้ยผู้หญิงอยู่นี่
เอาแล้วเขานั่งทำไมอะ
ฉันเป็นคนกดนั่งเอง
ทำให้เขานั่งเอง
เอ้า หายไปไหนแล้ว
ลองเปลี่ยนดูผู้ชายดิผู้ชายดิ แล้วไปดูอ่ะ
นี่เห็นผู้หญิง
อ๋อ นั่นไง
ก็ว่าอยู่หายไปไหน
อุ้มเขาไปจูจีที่โรงพยาบาล จูจี
มานั่งดูเขาอาบน้ำเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า ถึงโรงพยาบาลแล้ว ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
สมมุติก็มีแมวยืนอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วเขาก็ตกใจแล้วเขาก็หาที่ไว้
ละครสั้นเรื่องอะไรเนี่ย
สั้นเรื่องเราอยู่จีกับแฟนวันหนึ่ง
ละครสั้นเรื่องเราจูจีกับแฟน เราจูจีกับแฟนในห้องน้ำ EP 2ค่ะ
แล้วก็แฝดด้วย
แล้วก็มีแฝดด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปดูแฝดกันนะคะ
ทุกคนน่าจะเห็นกันตอนต้นคลิปแล้วนะว่าแฝดเราคือใคร
ใช่แล้ว เรา
อันนี้แฝดของแฟนเรานะคะ อันนี้แฝดของเราเอง
แต่ทำไมคนนี้ไม่สัมกันเลยอ่ะ อันนี้คนนี้เป็นน้องเนี่ย
<laughs> แล้วจูบกันหน้าบ้านนะ ก็จบไปแล้วนะคะ มี EP 3 นะคะ บ๊ายบาย